น้อยหน่า
ค่ะคุณพี่
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบอกพี่มา
ได้ค่ะ น้อยหนาแต่งตัวกะจะไปทำบุญที่วัด ไปเจอกับอีวาสนา
ทำเสียงดีๆไม่ต้องทำเสียงตอแหลขนาดนั้น
คือว่าที่เขาว่าวาสนาไม่สบายตั้งใจซื้อหยูกซื้อยาไปให้พออีวาสนามันเห็นหน้าน้องมันยุแยงให้ลูกน้องมันด่าน้องไม่พอยังยุแยงให้ลูกมันถือมีดถือไม้ไล่ฆ่าน้องค่ะ
จริงเหรอ ฉันไม่อยากเชื่อเลย ว่ามันทั้งสองคน จะเลวได้ขนาดนี้ได้เดี๋ยวฉันจัดการให้ ขอบใจนะ
ออกเยอะใช่ไหม
เยอะสิ
อืม กู
น้อยนะ
หนาน่าจะเน่าแล้วค่ะ
สิ่งที่เจ้าพูดมันเป็นความจริงหรือเปล่า
โอ้โห คุณพี่
มันก็ต้องมีกันบ้าง
รู้จักบ้วนปากป่ะนะคะ
กลัวเวลาไหนไปบ้วนล่ะ
นัดตอนน่ะรู้จักบ้าง
เด็กตอนนั้นมันถูพื้นหรือเปล่า
กูฟัน
มันนึกไม่ออกมึงไปทวนมันทำไม นาโง่ อีวาสนาค่ะ
จริง ตอแหลนะ
อีวาสนา
มึงเนี่ย
คิดถึงกู
พวกมึงหัวเราะอะไร กูเป็นผู้ผู้ช่วย เห็นไหม กูเป็นเพื่อนเล่นมึงเหรอ กวนส้นตีนนะ มึงเนี่ย เฮ้ย
แค่นั้นโอ้ยแม่งวันเอาดู
พวกมึงเนี่ยวันนี้ กูจะให้อภัย ทีหน้าทีหลัง อย่ามาทำแบบนี้ในบ้านกู มึงก็สั่งสอนลูกมึงบ้าง ว่าอย่าทำแบบนี้ อ๋อ แต่กูลืมไป คนอย่างมึงเนี่ย มันจะไปสอนใครได้ เพราะตัวมึงเองเนี่ย มันก็ไม่ได้ดี พวกมึงก็สามตัวเนี่ยไปไกลหน้ากูจะไปไหนไป
อย่ามาอีกนะลูกเข้าใจไหม
พวกมึงสามคนยังไปไหนไม่ได้ คุณพี่คะ นี่เป็นอะไรกันอ่ะ อย่าทำอีฉันรุนแรง ไม่อย่างนั้นอีฉันจะไม่ซื้อแต่ตอนให้คุณพี่บ้วนปากอีก คุณพี่ วันนี้วาสนา อีอาจเจียมสอนลูกมันถือมีดถือไม้เลยค่ะอีฉัน อีกหน่อยอนาคตข้างหน้ามันจะไม่ฟันหัวคุณพี่แล้ว
จริง สิ่งที่เจ้าพูดมันก็จริง ถ้าไม่มีเจ้า พี่คิดไม่ได้แน่ๆพี่รักเจ้านะ พี่พี่จะลงโทษมัน จะให้พี่ตีมันใช่ไหม
ตีมันเถอะค่ะอย่าทำลายฉันอีกต่อไปเลย
พี่รักเจ้า
เลิกรักสักหน่อย
พี่รักเจ้าจริงๆ
อะไรจะดีขึ้นค่ะ
ไป
หิวน้ำไหม
ไปนั่งรอ
แดกโคลิดอนไหมคะ นาตายนะมึงอะ จะได้ไม่ดีลงที่กู ปีศาจดิ
จะให้ลงโทษมันใช่ไหม
ใช่
ได้ ไอ้เติ้ล มึงอยู่ไหนวะ
ครับ คุณ ผู้ชายครับ ผมไป แล้วครับเนี่ย มาแล้ว
หลายปีผ่านไปอะไรก็เปลี่ยนครับนี่ อื้อหือ
ใครอะ
เหงามาเลย
ไอ้เติ้ลเหรอ
อื้อหือ ยาพาราสักสองเม็ดไหม
ซอฟเฟลกัดหน้าพวกมึงเหรอ
อืมอืมอืม ขอเวลา นอกแป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ เช้ายังไม่ได้เริ่มกินข้าวเลยนะ โอ้ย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  ไข่เจียวอีกแล้วเหรอยาย ไม่กินได้ไหมเบื่อ
ได้เวลาก็ต้องกินครับนี่จะได้กินยาแต่มันเบื่ออาหารไม่อยากกินครับไม่อยากกิน อืม
นี่อีช้อย
อ๋อ
อีช้อย
ไม่กินไม่ กินเคี้ยวเลยนี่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 
เดี๋ยวเป็นกระต่ายเลยทีนี้
ไม่เจ็บก็ไม่จำครับ
ชัดเจน
อร่อยดีเหมือนกัน อืม พอแล้วคำเดียวพอแล้ว
กินเข้าไปกินอืม อย่าคายสิอืม กินเข้าไป
ไอ้สัตว์เป่าตาย ไม่กะระยะก่อนไอ้เด็กเนี่ย ตบเอาตบเอา แค้นกูมั้ง เดี๋ยวป้อนไอ้หลิวมั่งนะ เดี๋ยว กินข้าวไหม
อิ่มแล้ว
อืม
ไอ้โง่ โง่กว่าเด็ก
ใครเรียกผมครับ คุณนั่น
กูเรียกมึงไง
เดี๋ยวผมรีบไปแล้วครับ
กูเรียกมึงตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วเนี่ย
ก็เดินมาก็สี่โมงเย็นพอดีครับ ไปแล้ว
บริทนี่สเปียร์ชัดๆ
ไอ้เติ้ล
ไอ้เติ้ล ยิ่งแก่ตัณหากลับนะมึงเนี่ย มึงแต่งตัวอะไรเนี่ย
โทษทีครับ เพิ่งมารู้ตัวเองตอนแก่ครับ
แล้วมึงไปเอาเสื้อในใครมาใส่เนี่ยนี่เสื้อในการแสดงแล้วมั้ยเนี่ย
เสื้อไหนจริงครับ
ของใคร
เห็นตากไว้ตรงใต้ถุนกุฏิอยู่
มึงจะบ้าเหรอ
ของลิเกเราเนี่ยแหละครับ เอาไปผึ่งไว้ไงครับเปียก
ผึ่งไม่เข้าที่เลย
ครับ ของดูดูจากไซส์ ดูจากกลิ่น น่าจะของยอดหญิง วันอื่นอาจจะอาจจะเก็บเอาไว้ วันนี้ถอดเองกับมือ
เออ
ครับ ขอบคุณครับ ไอ้ยิ้วในเสื้อไหนแม่มึงนี่
เหงื่อกำลังเปียกเลย
มีอะไรครับ
มันเกิดเรื่องใหญ่นะแต่มึงเนี่ยไปแต่งตัวให้เรียบร้อยหน่อยไป
ทำไมล่ะครับ
มันน่าเกลียด กูจะอ้วก
ไม่
สีเก่าไม่ว่าแม่งมีกลิ่นอีก
สีโกโก้ สีเขียวพาเทลเนาะ มันสีเขียวใช่ไหม เขียว เขียว มองยังไงก็โกโก้
ไอ้ยิว
ตาบอด
ไหนมึงมาคุยกูหน่อยสิ
โอ้โหแก่ยัง
แก่มาก
มึงเออไปเอาไม้มา
ส่งส่งลูกหน้าดู
มึงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แปดสิบ
แปดสิบ
แปดสิบทำไมตัวแค่นี้อ่ะ
ไม่ได้กินข้าว
วันนี้มันได้รางวัลหรือยัง
ยัง
คนที่นี่เป็นยังไง
ขี้เหนียว
ไอ้เติ้ล
ครับ
ชุดนอนเหมือนไม่ได้นอน
ดีขึ้นไหมครับคุณผู้ชายครับ
อืมดีขึ้นหน่อย
ขอบคุณครับ
นี่ตอนนี้มันเกิดเรื่องใหญ่แล้วนะ มันเกิดเรื่องใหญ่แล้ว บุญน้อยมันจะฆ่าน้อยนา เรื่องใหญ่เลย
อะไรนะครับ
บุญน้อยมันจะฆ่าน้อยนา
อีกทีสิครับ เออข้างนี้ไม่ค่อยได้ยินเอาข้างนี้ก็ได้ครับ
บุญน้อยมันจะฆ่าน้อยนา
โอ้ยใครแดกหมาครับเนี่ย ตายแล้วยังมีอยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มึงบอกให้องค์ซอฟเฟล
ใครแดกหมาไปครับ
พ่อมึงมั้ง บุญน้อยมันจะฆ่าน้อยนา
บุญน้อยจะฆ่าน้อยนา
เออ
คุณพระช่วย ตกใจหมดเลยบุญน้อย จะไปฆ่าน้อยนาเขาทำไม ล่ะ
มึงแก่แล้วมึงช้าไปหมดเลยเนี่ย
เราเป็นเด็กนะบุญน้อย แล้วเอายังไงดีครับ
มึงไปเอาไม้มาเดี๋ยวกูจะตีบุญน้อยเลย
เอาไม้
เอาไม้
ได้ครับ เอาไม้สั้นหรือไม้ยาวดีครับ
เมตรหนึ่ง
เมตร
เมตรหนึ่ง
ได้ มีเมตรยี่สิบได้ไหมครับ
โอ้ มึงก็ไปตัดไอ้ยี่สิบนั้นออกให้เป็นเหลือเมตรหนึ่ง
เหลือเมตรหนึ่ง
เออ
ผมว่าเมตร
ไปถามพ่อมึงดูสิ
นั่งเป็นขี้ทั้งวัน
มาแล้วครับ นี่ครับ ไม้
มันใหญ่ไปมึงตีวัวตีควายไง
อ้าวผมไม่ใช่วัวใช่ควายตีทำไมครับ
แล้วทีนี้มึงไปจับตัวบุญน้อยมา
จับบุญน้อย
เออ
จับได้เลยเหรอครับ
จับเลย
มาเลย
โอ้โหมีมารยาท
บุญน้อยไป ได้เวลา มีของขวัญวันเด็กให้ดูเอาไหม ของขวัญวันเด็กเอาเปล่า พร้อมยังหนึ่งสองสาม
Oh my god.
ของขวัญวันเด็ก ไปบุญน้อย
เด็กจริง
เออเด็กจริงๆเด็กจริงๆล่ะ
สตาร์ไม่รู้จักข้าวโพดอ่อน
เด็กเราก็เด็กเหมือนกัน เอาตัวนี้ดีกว่าเออ จับมาแล้ว
มึงจับตัวมันเลย
ครับ
กูจะตีมันวันเนี้ย
ครับ
มึงจับมันไว้แน่นๆนะเดี๋ยวมันดิ้น
ได้ครับ
จับไว้
หนาวไหม
ๆหนาวจ้า
เดี๋ยวมันจะหนาวนะ
โอ้
อ้าวรังเกียจตาซะแล้ว เป็นที่อะไร ก็มาดิฮุกฮุก
ท้าทายด้วย
มึงจับตัวมันไว้นะกูจะเฆี่ยนมันกูให้จับมันให้กอด
เดี๋ยวมันดิ้นไงครับ
มึงนี่มันแก่ทะลึ่งจริงเลย
ขอโทษครับ
จับดีๆ
ได้ครับ ไกลๆดูสิจะได้กินหรือเปล่าไง อุ้ยสะดุดสะดุด
เฮ้ย
ครับ
มึงทะลึ่งมากเลยนะ
เปล่าครับมัน
กูบอกให้จับเฉยๆไง
จับครับ
กูจะเฆี่ยนมัน บุญน้อยเธอจำไว้นะ อย่ามาทำแบบนี้ในบ้านฉันเธอจำไว้
คุณน้อยอดทนนะลูก
เธอจำไว้เป็นบทเรียน
อดทนไว้ลูก
บุญน้อย
อ้าว
คุณน้อยอดทนไว้
ไม่ร้องสักแอะเลยไง
แม่บอกให้บุญแม่บอกให้บุญน้อยอดทนนะจ๊ะ
ก็อดทนได้แต่มันต้องร้องหน่อยนึงแบบ อะไรประมาณเนี้ย ไม่เคยเล่นใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่เคยจ้ะ
เพิ่งมาใหม่สิ
จ้ะ
อุ้ยไม่ได้เรื่องเล่นนี้คนดูเขาจะรู้ไหมว่าเราเจ็บอ่ะเจ็บก็ต้องร้องให้คนดูเขารู้ว่าเราเจ็บไปนั่ง มานั่งลิเกเก่าป้านาคนั่งเล่นเขาดู
ไม่ใช่ แม่เขา
อ๋อพี่หญิงมาเล่นเขาดู
มึงนี่ลามปามได้นรก
หน้ามึงเหมือนโทษที ร้องให้เขาดูว่าบุญน้อยตัวแรกที่เล่นกันเขาร้องกันยังไง
จำไว้นะ
หน้าเก่ามากเลยมึง
อย่ามาทะเลาะกันในบ้านฉัน จะสั่งสอนเธอจำไว้นี่ จำไว้นี่ นี่ อย่าทำแบบนี้อีก นี่ นี่
ไอ้สู้เหรอสู้เหรอมึงสู้กูเหรอ
เปล่า
มึงสู้กูเหรอเนี่ย
กูไม่ได้สู้มึง
ไม่สู้แล้วกูล้มได้ไง
ร่างกายกูมันต่อต้าน
ไม่สู้แล้วกูล้มได้ไงเนี่ย
ร่างกายกูต่อต้านไอ้ควาย
ไปนั่งเลยไม่ได้เรื่อง ไปเลย
โอ้
เออ
โอ้
นี่หนังลิเกเก่าครับเก่าแล้ว
ผมไปเอามา
ได้ครับ มา เขินเขิน นึกว่าไม่มีคนได้ยินแล้ว
นี่มึงไปเอาใครมาเนี่ย
อันหนังลิเกเก่า
มันเด็กนะเนี่ย
โอ้ยมันไม่เด็กหรอกครับ
ทำไม
เด็กอะไรเที่ยวบาร์โฮสไม่มี
อืม
ตอนนี้ เลิกแล้วครับเลิกแล้ว ตั้งแต่มาเล่นลิเกก็เลิกแล้ว ไม่ติดบาร์โฮสแล้วครับ
เป็นอะไร
เหตุอะไร
พระเอกลิเก
อย่าให้รู้นะติดตลก
เฮียใครยุ่งกับกูไม่ได้เลยนะกู แม่งต้องจะกัด
มึงจับตัวมันไว้
ได้ครับ
กูจะตีมันแล้วนะ
จ้ะ
อย่ามาทะเลาะกันในบ้านฉัน
ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยฟังเด้อฟังเด้อ เอาแล้ว ครับ
มึงบอกใครวะ
ฟัง ฮะบอกลิเกครับ ฟังนะ เอาเลยครับตีเลยครับ
แต่จำไว้อย่ามาทะเลาะกันในบ้านฉันเฮ้ย จำไว้ดิ อย่ามาทะเลาะกันอีก
เนี่ยเนี่ย มึงร้องอย่างเงี้ยมึงอยู่อพาร์ตเมนต์ไม่ได้หรอก เขาประตูไล่มึง ร้องทีสามารถแปดบ้านตื่นกันหมด
พ่อตีเจ็บ
ร้องเหมือนเอาใจมึงเนี่ย
หนูขอฟังด้วย
อะไรไม่ใช่หน้าที่มึง อะไรเนี่ยมึงมึงทำอะไร
ขอฟังด้วย
เอาไปฟังไปฟังไปฟังใกล้ๆไปฟังใกล้ๆไปฟังไปฟัง
จะตีแล้วนะ
อ่าได้เลยครับ
อย่าบังดิ
โทษตัวเตจ้ะอ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่ะ
ฉันจะตีเธออย่ามาทะเลาะกันในบ้านฉันจำไว้ จำไว้เป็นบทเรียนอย่าทำแบบนี้
อุ้ยเสียวเว้ย
เฮ้ย
มึงเสียวอะไร เสียวอะไร
เสียวเจ็บ
อ๋อเสียวเจ็บ
ไป
จบแล้ว อะไรมีอะไรเนี่ย
สั้นจัง
สั้นจังไปไหนมันสั้นไปหน่อยครับไม่เป็นไรเอาไว้งานหน้านะ
ไอ้เติ้ล
ครับ
บุญน้อยทีหน้าทีหลังอย่ามาทำแบบนี้ ให้เกียรติกันบ้าง จำไว้เป็นบทเรียนบุญน้อย ฉันจะตีเธอเดี๋ยวจำไว้
โดนแล้วไอ้โดนแล้วหัวหน้ากูโดนแล้วหัวหน้ากูโดน
ทีกูทำไม
มึงมองหน้ากูทำไม
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
มึงข้องใจเหรอ
โอ้ไอ้เติ้ล
ใจเย็นครับ
ไอ้เวรสีเหลืองมันเจ็บ
ใจเย็นครับ
มึงข้องใจใช่ไหม ข้องใจไหม เนี่ยกูจะถีบมึงเนี่ยทำไม
อุ้ยอะไรเนี่ย
เป็นไร เป็นไร
มึงเป็นอะไรเนี่ย
เป็นเป็นเป็น
อุ้ยโอ้ย
โอ้ยท้ายถอยท้ายถอยวิ่งแล้ว
มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย
กูบ้าได้มากกว่านี้เอาไหม
กูไปทำอะไรให้มึง
เอ้ยเอาไหมให้กูพูดไหม
ทำไม
ให้กูพูดไหม
เออพูด
มึงบล็อกหรือยัง
บอกใคร
มึงมึงบล็อกยัง
โอ้ย กูกูจะหลบบนไม่ตีล่าง
ฮะ
รู้รู้ทัน
กูถามมึงว่ามึงบล็อกหรือยัง
มึงหมายถึงอะไรเนี่ย
อย่าให้เห็นอีกนะ อย่าให้เห็นนะดีนะดีนะ
ทำไมจ๊ะ
นั่งรถมาถึงงานไงเขาไลฟ์สดพอดี
ทำไมอ่ะ เอ้า
แล้วก็เอ๊ะเข้าไปเพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์
เอ้า
พึ่งไลฟ์หรือเปล่านะเหลงนั่งกินข้าว
อ่าฮะ
กดปึ้งเข้าไป สองเลยสองเลย
โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย อีเวนตัวไหนมาคอมเมนต์กูวะ
แม่
มันรู้ได้ไงเพื่อน
สวยด้วยนะ
กู
สวยด้วยเหรอ
สวยด้วย
สวยเลยเหรอ
ตายแล้วตาย
เราก็เลยแคป
อ้าย
แขกด้วย
อ่าแคปแล้วเราก็บอกเลย นี่ใคร
นี่
เอา เอา
สองคำ
แล้วเป็นไง
บล็อก
เขาสองคำ
เออ
แต่กูคำเดียว
ว่า
บล็อก
เอ้ยพี่
อะ
ไปรีบบล็อกอาจจะเป็นเจ้าภาพหางานก็ได้นะ
มึงออกตัวเหรอ
เข้าข้างเพื่อน
ฮะมึงออกตัวแทนใคร มึงออกตัวแทนใครฮะมึงออกตัวแทนใคร
ไม่เอาพ่อมึงมีดอะ ทำอะไรไม่ได้เลย
มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ มึงเอาเรื่องอะไรกูวันนี้
มึงเป็นคนดีมาตลอดเลยนะ มึงมันดีมาตลอด มึงดีที่สุดในหัวใจกูแล้ว
กูกูว่าใจคนนี้ไบโพล่า เนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนี่ย
เขาไม่เคยทำเป็นมุกเออ
ทำไม
ทำไมทำไมอ่ะมึงจะทำไมกูอ่ะ
เอาเอาเอา
ฮะ มึงจะทำไมกู
เกาหัว เกาหัว
เมื่อกี้ยังดีอยู่เลยทำไม
กูบอกแล้วนะมุกเมื่อกี้เนี่ยเล่นเนี่ยให้มันมีขอบมีเขตสาวๆทั้งนั้นเนี่ยในฉากเนี่ย
เออ เออ
และใครเป็นคน
โอ้
ใครเป็นคนคิดมุกเนี้ย
สาวๆที่ไหนนั่งแก่
แล้วให้มาร้องมาเอ่ยมาอะไรเนี่ยมึงชอบใช่ไหมเตย ฮะ
จริงๆผมก็ไม่ได้ชอบนะครับ
มุกแบบเนี้ยกูไม่เชื่อหรอกเขาเป็นคนคิดอ่ะมึงคนเดียวนี่แหละ
เออ
ไม่ใช่หรอกครับผมไม่เกี่ยวจริงๆพวกมันก็อยากร้องกันบ้างแหละครับอันจริงๆไม่อยากโชว์ประสิทธิภาพกันนะครับ เนี่ยนั่งกระตาสลอนมันก็อยากร้องบ้างครับเชื่อผมดิครับ ผมไม่ไม่ใช่ผมครับไม่ไม่เกี่ยวกับผมเลยครับ
มึงอยากตีไหม
ตีใคร
มึงอยากอ่ะมึงตีใครก็ให้คนนั้นร้องตีใครก็อยากให้คนนั้นคนนี้อ่ะเทสเสียง
ก็แต่ แต่ว่าร้องไม่ดีร้องมันไม่ได้สักคนเลย
ไม่ได้สักคนหรอกตรงเนี้ย
ครับผม
เด็กๆทั้งนั้น
ใช่ครับ
อ่ะมึงตีกูเดี๋ยวกูร้องเอง
โอ้ยอยากฟังตัว secret โชว์พลังเสียงหน่อยเพื่อน
มาทำเหี้ยอะไรล่ะ
มาฟัง
ไปเลย
ฟังด้วย